สวัสดีเจ้า
ตอนนี้อยู่หน้าฮ้านอย่างครับนี่
ร้านครัวคุณแม่นะเจ้า
ครัวคุณแม่
อยู่ที่บนถนนต้นยางสารภีเจ้า
ขายอย่างพ้องครับ
ที่ร้านจะขายราดหน้าสุกี้ผัดซีอิ๊วอาหารตามสั่งแล้วก็อาหารอีสานเจ้าแล้วก็อาหารไทยเจ้า
อ๋อกะตามนี้เลย
เจ้า
คือมีครบวงจรหมดเลย
เจ้า
แต่แน่ๆวันนี้นะคือ คนเขาว่าเมนูอาหารที่เด็ดเด็ดแล้วเปิดนี่เป็นอะไรอย่าง
เป็นราดหน้ามหาเสน่ห์เจ้า
ราดหน้ามหาเสน่ห์
เจ้า
มันเป็นจะได้ราดหน้ามหาเสน่ห์ในชื่อมันก็เข้าท่าแล้วนะ
เจ้า
แล้วมันเป็นจะได้ราดหน้ามหาเสน่ห์นี่มันเป็นจะได้
เจ้า ถ้าเป็นราดหน้าเส้นใยของเฮานะเจ้าเฮาจะผัดนะคะมีวิธีการผัดที่ทำให้เส้นหอมเจ้า
อ๋อทำมือสิ
แล้วก็หมูค่ะ
ครับ
หมูเฮาก็จะเป็นหมูที่เฮาหมักเองนะเจ้าแล้วก็
ครับ
ตัวน้ำราดหน้านะคะเฮามีสูตรเด็ดของเฮานะเจ้าที่รับรองทานแล้วก็จะ อร่อยนะเจ้าก็เลยตั้งชื่อว่าราดหน้ามหาเสน่ห์เจ้านอกจากเส้นใยของเฮาก็ยังจะมีเส้นมีเหลืองนะเจ้าแล้วก็เส้นกรอบแล้วก็เส้นไข่กรอบที่เป็น signature ของร้านของเฮาเจ้า
เมนูแรกนี่จะคือสาธิตที่ผมพอนี่คืออย่างพอครับ
อ๋อเมนูแรกวันนี้ของเราจะเป็นราดหน้าหมี่กรอบนะครับ
ราดหน้ามีกรอบ
ซึ่งหมี่กรอบของทางร้านเป็นหมี่กรอบที่ทอดเองนะครับ
ครับ
ทอดทุกวันทอด
ทำเองหมดเลย
ใช่ครับทอดใหม่ทุกวันนะครับ
ครับทุกเมนูทุกอย่างนี่ทำคนเดียวหมดเลยเนาะ
เพราะ ใช่ครับผม ถ้าเป็นราดหน้าหมี่กรอบก็อันดับแรกเราก็จะ
อ๋อ
หลังจากที่เราหยิบถ้วยมาเตรียมพร้อมแล้วก็เราก็จะหยิบผักคะน้าที่เราลวกไว้นะครับ
ครับ
ที่เตรียมไว้มารองพื้นที่ถ้วยนะครับ
ครับ
ผักนี้ก็เพื่อการเลี่ยนแต่สำหรับคนที่ไม่ชอบผักก็แล้วไป
อ๋อ ครับ
เสร็จแล้วเราก็จะมาหยิบหมูหมักที่เตรียมไว้
หมูมักนี่หมูมักคนเดียวทำคนเดียวเลย
ใช่ครับผมหมูหมักเป็นสูตรของทางร้านครับผม
อ๋อ ครับโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับแล้วก็อันนี้ก็เราจะแยกหมูหมักออกมาไว้อย่างนี้ส่วนบางที่ที่เขาทำก็เขาก็จะเอาหมูหมักแช่ไว้ในน้ำราดหน้า
อ๋อ ครับ ครับ
ซึ่งตัวนั้นมันจะทำให้น้ำให้หมูอะนุ่มมากขึ้นแต่ว่าของเราเนี่ยเพื่อความสะดวกเพราะว่าออเดอร์ค่อนข้างเยอะ
อ๋อ ครับ
เราก็เลยเพื่อความสะดวกในการที่แบบว่าแยกหมูไปทำผัดซีอิ๊วก็ได้ไปทำสุกี้น้ำก็ได้อย่างเงี้ยครับก็เลยต้องแยกไว้อย่างนี้แล้วหรือเอาไปทำผัดซีอิ๊วก็ได้อย่างเงี้ยครับเราก็เลยแยกหมูไว้แบบนี้
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
จะเป็นประมาณนี้ครับ
ครับ
ก็จะประมาณนี้เราก็จะจับโรยหน้าไปอย่างนี้ครับ
อ๋อโรยหน้าเลยเนาะ
ครับผม
สองอย่างละสองอย่างละจมูก
เสร็จแล้วก็มาที่หม้อน้ำราดหน้าครับ
นี
ตอนนี้ก็เหลือนิ่ดเดียวแล้วเพราะว่านี่หม้อที่สองกำลังทำอยู่
อันนี้หม้อที่สองสำหรับวันนี้แล้วเนาะ
ใช่ครับผม
ปกติเนี่ยยางตำกี่หม้อ
วันละสี่หม้อครับ
วันละสี่หม้อเนี่ยเนาะ
หม้อหนึ่งก็ได้ประมาณ60ถ้วย
เอาแสดงว่าขายดิบขายดีขนาดเลย
ครับก็จะประมาณนี้เราก็จะใช้น้ำราดหน้าร้อนๆราดลงไปอย่างนี้นะครับ
โอ้โหเจ้าหมูหันแล้วขยาก่อนเนี่ยโอ้โห เอาละเอาละลาดไปขนาดหมออี้เลย
ครับประมาณนี้แล้วแต่คนชอบน้ำมากน้ำน้อยแต่ว่าเราก็ประมาณนี้
อ๋อ ประมาณนี้คือเลย
ใช่ครับเสร็จแล้วถ้าเป็นราดหน้าหมี่กรอบเราก็จะกลับมาตรงที่หมี่กรอบโดยการ top ด้านบนของน้ำราดหน้ากับหมู
ครับ
ก็จะประมาณนี้วันนี้เป็นหมี่กรอบทอดใหม่ๆเพิ่งทอดเสร็จวันนี้
อันนี้นะ
ปกติเราจะเก็บใส่ถุงพับไว้แบบนี้เพราะว่าประมาณวันหนึ่งก็หมดแล้วประมาณ60ก้อน
ครับ
ประมาณนี้ ครับแล้วก็จะวาง top ลงไปประมาณนี้ครับ
อ๋อวางครอบลงไปเลย
ครับ
เอาไปวางไว้ซะอีก
ก็จะได้แบบนี้ที่เราเสิร์ฟในร้านปกติเป็นราดหน้าหมี่กรอบ
อ๋ออันนี้คือราดหน้ามีกรอบ
ราดหน้าหมี่กรอบหมูครับ
หมู
ใช่ครับ
อันดับหนึ่งของห้างนี่เลย
ส่วนมากลูกค้าจะทานหมูครับเพราะหมูจะนุ่มหน่อย
ครับ
ปกติคนจะชอบทานหมูแล้วก็ราคาไม่แพงมาก แต่ก็ปกติก็จะมีเมนูแบบราดหน้าหมูราดหน้าหมี่กรอบราดหน้าหมูราดหน้าหมูกรอบราดหน้าทะเลราดหน้ากุ้งราดหน้าปลาหมึกครับ
ครับ
ก็จะประมาณนี้ครับ
เลือกได้เลย
ใช่ครับ
ลูกค้าชอบอะไรอย่างมาเลือกเลย
ใช่ครับได้เลย
ถามปุ๊บสั่งเอานั่นนั่นนี่เลยเนาะ
ใช่ครับ
มองเอี้ยจานกี่บาท
40-50 บาทครับ
50 บาท
ใช่ครับ
50 บาทเนาะ
ถ้าเป็นเส้นใหญ่ธรรมดาจะ45 ครับ
อ๋อ
หมี่กรอบนี่เพิ่มขึ้นมา5 บาทเพราะว่ามันจะมีกรรมวิธีการทำหมี่กรอบโดยการทอดมันสิ้นเปลืองน้ำมัน
ครับ
แล้วก็ใช้น้ำมันใหม่ทอดตลอด
ครับ
ใช่ครับ
อันนี้หมายความว่าราคามาตรฐานเนาะถ้าเกิดลูกค้าอยากเอาผมนักๆเลยพิเศษก็มีหรือ
มีครับมีกรอบก็ก้อนละ10 บาททั่วไปราคาทั่วไปของทุกร้านประมาณนี้แหละครับที่เขาขายกัน
อ๋อ ครับ อัน อันนี้คือ50 บาท
ใช่ครับ
ครับเพราะว่าเป็นมีกรอบเนาะ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้เสร็จแล้วเนาะ
เรียบร้อยครับนี่พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
พร้อมเสิร์ฟป่ะอันนี้ผมเสิร์ฟเองเลยเนอะ
<laughs> ได้ครับผม
เรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้เมนูแรกก่อนเนาะ
เรียบร้อยแล้ว ครับผม
อันนี้เมนูอย่างครับไอโอ
อ๋อนี่เป็นสุกี้ทะเลครับ
สุกี้ทะเล โอ้โหมีกุ้งมี ครบสูตรเลย กุ้งตัวเล็กเบลเล่นเนี่ยเจ้าหมวย หันละขยากเลยเนาะ
ก็ทางร้านนี้ปกติก็จะใส่ประมาณ4ตัวนะครับ
สี่ตัวเลยเนาะ
ครับ
ถ้วยกี่บาทนี่กี่บาทนี่
65 บาทครับ
ฮะ
65 บาทครับ
65 บาทโอ้โหอิ่มเลยนะเนี่ย
ในถ้วยในสุกี้ทะเลก็จะมีกุ้งมีปลาหมึกแล้วก็มีเต้าหู้ปลา มีลูกชิ้นไส้กรอกพวกนี้ครับ ครับ
อ๋อครับนี่เลยนะ โอ้สุกี้ทะเล เจ้าหมูต้องมาลองเนอะเนี่ยนะ
วันนี้เราจะผัดซีอิ๊วเป็นผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่นะครับที่คนนิยมมากที่สุดนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะอันนี้คือเตรียมเพื่อผัดในกระทะนะครับ ผัดซีอิ๊วนี่จะเป็นอะไรที่เมนูที่รวดเร็วเพราะว่าเราเตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยหมดแล้วก็จะมีเส้นใหญ่มีผักคะน้าลวกนะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีหมูหมักที่ลวกเตรียมไว้แล้ว
ครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเตรียมไว้ประมาณนี้
ประมาณนี้เลยเนาะ
ครับผม การผัดซีอิ๊วของร้านเราเราจะใช้แค่น้ำมันติดกระทะเฉยๆครับ
ขนาดนี้ อ๋อติดกระทะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ติดกระทะก็คือประมาณนี้นะครับ
ครับ
จะไม่มีอย่างนี้มันจะเป็นประมาณนี้
อันนี้ติดกระทะเลยครับจมู
ครับ ถ้ามันยังเยอะอยู่ผมก็จะใช้วิธีไฟร้อนๆไล่น้ำมันลงมาที่กระทะเหล็กเพื่อให้มันไหลออกอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ก็จะประมาณนี้
ประมาณนี้
เสร็จแล้วก็ผ่อนไฟนิดนึง
อ่า เอาไข่หนึ่งแกนเข้าไปแล้วเจ้าหมูโอ้โห เจ้าหมู หอม
แล้วเราก็คั่วไข่ให้สุกนิดนึง
ครับ
พอไข่เริ่มสุกแล้วก็เอาวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ลงไปนะครับ
ครับ
อย่างนี้ ผัดซีอิ๊วหอมไม่หอมก็อยู่ที่ตอนที่เราเร่งไฟนี่แหละครับ
ครับ
อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับเพราะว่าใช่ครับเพราะว่าซอสเริ่มไหม้แล้ว
เสร็จแล้วเนาะ โอ้ไม่แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วครับ
ก็จะประมาณนี้
ใส่นี่ อ๋อฮะเรียบร้อยแล้วครับถึง
จะประมาณนี้ครับ
เสร็จร้อยแล้วครับพี่ตั้มครับ
เจ้า
อันนี้ผัดซีอิ๊วเนาะ
เจ้า
อันนี้อย่าง
อันนี้เป็นหมูตุ๋นกะเพรากะเพรากรอบเจ้า
กะ เดี๋ยวเราเคลียร์ผมพอเหรอ
เจ้า
อันนี้ตั้งหน้านี่เป็นกะเพราใบกะเพราเนาะ
เจ้า จะเอาหมูตุ๋นนะคะที่เราหมักผัดกับใบกะเพราแล้วก็ราดด้วยกะเพรากรอบเจ้า
แต่ว่า อ๋อกะ
เจ้า
โอ้โหมัน กลิ่นหอมอาจจะหมูจะจุ่ม อันนี้คือ ผัดกะเพราหมูตุน
หมูตุ๋น
ผัดกะเพรา
เจ้าหมูตุ๋นผัดกะเพราแล้วก็ราดด้วยกะเพรากรอบเจ้า
ราดด้วยกะเพรากรอบนะ และเมนูนี้เหรอ
นี่ก็จะเป็นทับทิมสมุนไพรค่ะ
ปลาทับทิมสมุนไพร
เจ้า
เจ้าหมูเจ้าจุ่มเหยหันจะอี้แล้วบอกว่าใครอยากกินข้าวกันหรือยังแนะนำเลยครับเมนูเด็ดๆทั้งนั้นเลยผ่านครัวคุณแม่อยู่บนถนนสายต้นยางอำเภอสารภีเจียงใหม่ถ้าลุกจากเจียงใหม่มาจะเลยโรงเรียนวัดเวฬุวันมาประมาณ250 เมตร อยู่ตรงข้ามกับคลินิกหมอวราวุธหาง่ายขนาดเลยเพราะติดถนนโดยเฉพาะพี่น้องสารภีต้องนึกภาพออกเลยเนาะเปิดตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่มทุกวันครับตอนแลงๆนี่ต้องมากินผัดซีอิ๊วล้ำๆราดหน้าเด็ดๆสุกี้ทะเลเพราะเป็นเมนูง่ายที่หลายคนชอบกินกัน ส่วนตอนเมื่อวันก็มีอาหารไทยอาหารอีสานอาหารตามสั่งนั่งกินในห้องแอร์เลยขอบอก ผมมากินแล้วเน้อเลยอยากแนะนำเจ้าหมูเจ้าจุ๋มฮื้อมาลองกินกันครับ